ก็ จริงๆนุ่มเองค่ะเป็นลูกหลานเกษตรกรมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะตอนเด็กๆก็ช่วยเข้าสวนนะคะ ใส่ปุ๋ยถังหญ้าเก็บมังคุดยันยอดนะคะแล้วก็เราไปทำจบทางด้านไอทีอะค่ะก็ ปริญญาตรีวิทยาการคอมพิวเตอร์ปริญญาโทวิศวกรรมซอฟต์แวร์แล้วก็ยังมีปริญญาตรีอีกใบเกี่ยวกับวุฒิทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารศึกษาถูกไหมคะเราก็คิดว่าเราก็น่าจะตายด้วยอาชีพซอฟต์แวร์นี่แหละนะ
อื
<laughs> ก็เลยถึงขั้นเรียนสุดโต่งด้านซอฟต์แวร์ทุกสิ่งอย่างทีนี้ก็
อๆๆ อือฮึ
ปัญหาสุขภาพค่ะเป็นออฟฟิตซินโดรมเนื่องจากอย่างที่บอกคือทำงานทางด้านไอทีมา15ปีก็มีปัญหาข้อบ่าไหล่ค่ะปวดจนแบบลุกขึ้นจากที่นอนไม่ได้ค่ะก็
อืม อือๆ
กายภาพมาทุกอย่างค่ะฝังเข็มแล้วมีไฟฟ้ามากับเข็มด้วยก็มีนะคะฝังเข็มกับหลังเราแล้วไฟฟ้ามากับเข็ม กระตุ้นทุกอย่างดึงกระดูกทุกอย่างทำมาหมดแล้วค่ะปรากฏว่าไม่ดีขึ้นเราก็เลยคิดได้ว่า
อือฮึ
ที่บ้านเราก็มีสวนนะ
อือฮึ
ก็ทำสวนกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อเราก็ทำศูนย์เรียนรู้เชิงเกษตรอินทรีย์คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดถูกไหมคะแล้วก็มี
ครับ อือฮึ
ธุรกิจของครอบครัวค่ะที่เป็นร้านผักเกษตรอินทรีย์ร้านกาแฟสด หลายๆอย่างที่รองรับเราอยู่แล้วอะจนวันหนึ่งพ่อก็แบบทนไม่ได้ก็แบบบอกให้ออกจากงานมาหลายปีแล้วทำไมไม่ออกสักทีที่เราไม่ออกเพราะเรายังมีความสุขกับงานค่ะแล้วก็
อืม ครับ อาๆๆ
ผู้ใหญ่เอ็นดูลูกน้องดีเพื่อนร่วมงานดีไม่ได้มีอะไรที่เป็นความไม่สุขใจถูกไหมคะ
อะฮะ อะฮะครับ
แต่สุดท้ายนะจุดหนึ่งคือสุขภาพเราไม่ไหวจริงๆก็เลยออกจากงานค่ะสิ่งที่เลือกทำก็คือ ตอนแรกเลือกทำร้านกาแฟของที่บ้านก่อนทำบริหารร้านกาแฟสดให้ก่อน
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็ต่อไปในเรื่องของธุรกิจทางด้านสวนค่ะสวนทำสวนซึ่งที่บ้านทำสวนเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่มาทำสวน
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
ทำสวนก็เก๋และรวยได้นะคะ <laughs> อย่างที่เมื่อกี้
เออทำสวนก็เก๋แล้วรวยได้เออ
ที่พี่เกียรติทักมาว่า ใช่ก็อย่างที่พี่เกียรติทักมาว่าอย่างบุคลิก
ครับ
มองไม่เหมือนทำสวนหลายๆคนก็ทักค่ะว่ามองไม่เหมือนทำสวนเราทำสวนด้วยวิธีการบริหารจัดการได้ค่ะในส่วนของแรงงานเราก็จ้างแรงงานเอา
อือๆๆ อืม
เข้าสวนเราก็
อือฮึ
เดี๋ยวมีหลายอย่างค่ะแมสกัน UV ครีมกันแดดทุกอย่างช่วยเราได้ค่ะ
อืมโอเคๆเดี๋ยวก่อนไปถึงขั้นนั้น วันที่เราตัดสินใจว่าเราจะออกจากงานมาช่วยที่บ้านทำสวนเนี่ย มาแบบสบายๆเลยเหรอหรือยังไงแล้วเรากลับมาเรากลับมาเราลุกขึ้นมาใช้จอบขุดดงขุดดินเราเริ่มยังไงตรงนั้น
เริ่มจาก ปกติที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจะมีคอร์สเกษตรอินทรีย์4วัน3 คืน1ปีจะมีไม่ต่ำกว่า4รุ่นค่ะเราก็ไปช่วยงานที่ศูนย์เรียนรู้ก่อนแล้วก็ไปอบรมใหม่ค่ะ
อืม ครับๆ ครับ
ไปอบรมใหม่เป็นลูกศิษย์ในรุ่นเลยค่ะ บาง
อืม
พวกลูกศิษย์รุ่นแรกๆหรือทีมงานของคุณพ่อค่ะก็มีแอบมาถามนะคะว่า ลูกสาวอาจารย์ธีระมาเรียนอีกเหรอมาเรียนทำไมพ่อเก่งขนาดนั้นแล้วเราก็บอกว่า
อะฮะๆ
พ่อเก่งแต่เราอะห่างหายไปนานนะเกิน15ปีมันต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างแหละแล้วเราอยากรู้ว่า4วัน3คืนเนี้ยศูนย์เรียนรู้ของเรา
อือฮึ
ทำกิจกรรมอะไรบ้างให้ความรู้ในเรื่องอะไรบ้างส่วนหนึ่งเราก็จะได้ช่วยต่อยอดในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ได้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการทำสวนได้ด้วยและนี่แหละค่ะคือจุดที่ทำให้นุ่มคิดได้ว่า
ครับ
ส้มมะปี๊ดอะมันคืออะไรที่เป็นทางออกที่เป็นแสงสว่างของพวกเราเพราะว่าบางคนนะคะก็แบบมาคุยแบบว่า ปลูกผักขายผักแต่ก็ไปใส่กระจาดขายในตลาดนัดบางวันก็ขายไม่หมดด้วยซ้ำแห้งเหี่ยวไปเถอะค่ะราคาเราก็ไม่สามารถกำหนดอะไรใดๆได้ทุกสิ่งอย่างคือขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดหมดเลยค่ะแต่ทีนี้เราคิดต่างเรามองว่า
อืม อืม อือฮึ
ทำเกษตรอินทรีย์เรามีแต่ของดีนะ กินไปอ่ะยังไงก็ไม่ได้มีสารเคมี
ครับ
เวลาเราพ่นยาเราก็น้ำหมักทั้งนั้น
ครับ
อาบไปพ่นไปยังได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องใส่ชุดมนุษย์อวกาศอ่ะทุกอย่างมันคือความดีงามทั้งนั้นนะคะ
เออ เออๆๆๆ
เราก็เลยเนี่ยค่ะเลือกอันนี้แหละค่ะว่า
อาๆ
จริงๆประเทศไทยทุกอย่างในดินทรัพยากรทุกอย่างของเรามีแต่ของดีแต่เราไม่เอามาเล่าให้รู้ว่า
อืม
เรามีของดีที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภคได้ยังไงอะค่ะก็
อือฮึ
เป็นจุดหนึ่งค่ะที่เลือกของเกษตร
ครับ
แล้วมันก็คือทุนเดิมที่เรามีพื้นที่อยู่
4วัน 3 คืนเนี่ย ครับ 4วัน3คืนนี้เรียนอะไรครับ
ค่ะ เป็นคอร์สเศรษฐกิจพอเพียงค่ะมีทั้งในเรื่องของปัจจัยการผลิตทางด้านอินทรีย์
ครับ
น้ำหมักเจ็ดรส
อือฮึ ครับ
พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนไข่ปลูกผัก
อือฮึ
บัญชีครัวเรือนก็สอนนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ในแนวเศรษฐกิจพอเพียงบัญชีครัวเรือนคุณต้องได้
อืม
คุณต้องใช้เป็นแล้วก็ในเรื่องของการทำให้แล้วก็แบ่งค่ะก็คือทำให้เห็นเป็นตัวอย่างให้ความรู้อย่างเต็มที่ไม่ได้ต้องการกักอะไรอะค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของการแบ่งปันทุกสิ่งอย่างค่ะแล้วก็
อืม
ถ้าอย่างปกติอะค่ะคนทั่วไปจะเข้าใจว่าปลูกเองกินเองเหลือก็ขายแต่ใน step ของเราที่พ่อนุ่มสอนประจำคือปลูกเองกินเองเหลือให้แบ่งปันจากนั้นจึงขาย
อืม
นี่คือ step ของเราแล้วก็ในเรื่องของทำเองใช้เองอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของสอนทำคอร์สพวกสบู่แชมพูโลชั่นปัจจัยที่เราต้องมีใช้ในครอบครัวเราเพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ต่อยอดในเรื่องของห้องผลิตเครื่องสำอางที่ถูกต้องตามมาตรฐานจดแจ้งของอย.ค่ะเพื่อให้เห็นว่าแม้จะเกิดจากความเป็นชุมชนคุณก็ทำให้ถูกต้องมีเลขจดแจ้งมีมาตรฐานอย่างถูกต้องได้อย่างผลิตภัณฑ์ของนุ่มค่ะก็จะเป็นตัวอย่างที่เห็นว่า
อืม ครับ
เป็นเครื่องสำอางที่ก็เริ่มมาจาก การเป็นศูนย์เรียนรู้มีห้องผลิตมีเลขจดแจ้งแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มในเรื่องวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเราก็มีขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ค่ะไม่ใช่ว่า ถ้าคุณเรียนในศูนย์เรียนรู้ภาพเดิมๆถ้าคุณเรียนในศูนย์เรียนรู้คุณจะเป็นแพ็กเกจที่อยู่ในขวดเปล่าๆฉลากหนึ่งดวงแล้วก็ขายในตลาดนัดได้แค่นั้น
อา เออ อาๆๆครับ
ค่ะ